อยู่ห้องนู้นพี่ฟิว
ห้องนี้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 อย่ายิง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 
นี่นี่พี่
อืม ก็อ่าฮะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคาจีก้าเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์อะไรก็ว่าไปนะ อืม มีหมดอะตอนเนี้ย ก็คือแบบจะจะโชว์อะไรก็ไม่รู้อะแต่พูดชื่อไปมั่วๆ จะพูดอะไรก็พูดอะนะกูเออนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็คือแบบ อยากจะมาบอกว่า ไม่ได้เปิดคลิปอย่างนี้มานานแล้วแบบคลิปยาวนะ เออ ก็ฝากด้วยนะ เป็นเซิร์ฟ สอง gc เช่นเคยนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟประจำมันก็คงมีเซิร์ฟประจำมีเซิร์ฟเดียวแหละที่ผมจะอยู่อะนะ เออ ที่ผมจะอยู่อะนะ ก็เป็นเซิร์ฟพี่ชายตัวเองอะมันก็ต้องก็ต้องอยู่อะเนาะ อืม ก็เนี่ยผมก็ปล่อยไป montage เลยเนี่ย montage ไปสี่คลิปรวด ไม่มีอะไรจะทำเลย montage ไปสี่คลิปรวดก็แบบแม่งนั่งตัดต่อไง ก็คือแบบเออยิงได้แล้วก็ตัดยิงตัดยิงตัดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนนี้ขี้เกียจ เกียจละใช่ขี้เกียจละเดี๋ยวงานก็เข้ามาเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาก็คลิปยาวแล้วทีนี้ อาจจะคิดถึงกันบ้างก็ไม่คิดถึงเลย หรือก็ไม่มีใครดูก็ปล่อยแม่งไปนี่เป็นไง ผมพูดไว้เผื่ออนาคตผมกลับมาดูไง ผมจะได้รู้ว่าผมยังอยู่ในประเทศนี้ เย็ดเท่โคตรสวยงามตามท้องเรื่องเป็นไงผมว่านี่เลย เป็นคลิปแบบมันไม่ใช่คลิปแบบห้านาทีสามนาทีนะ อันนี้มีแต่เสียงเพลงกับยิงปืนที่เวลานี้ก็จะเป็นผมไปด้วยกับกับแก๊งแก๊งที่มาเล่นนะก็จะเป็นคลิปแบบสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่าไปแต่ผมว่าน่าจะมาสิบนาทีนิดๆนะคลิปนี้จะไม่มีห้านาทีแบบนี้แล้วก็สอง gc อะนะเซิร์ฟสอง gc ก็เนี่ยแหละ ก็โปรใหม่มาวันที่เท่าไหร่วะสี่นะวันนี้ที่เก้านะผมไม่รู้จะเปลี่ยนวันไหนนะแต่ก็น่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะใกล้ๆแล้วสองสามวันนี้ ประมาณนั้นสองสามวัน สี่วันอะไรประมาณนั้นก็ตามนั้นนะคนเล่นเซิร์ฟนี้เขาก็รู้อยู่แล้วนะเพราะคนดูผมก็มีแต่เซิร์ฟนี้แหละนะ อย่าเรียกว่าดูเลยเรียกว่าชมมันผ่านเออชมมันผ่านไป เออชมมันผ่านไปก็ ก็ตามนั้นอ่ะเออก็ตามนั้นอ่ะก็จะเป็นคลิปแบบคลิปแบบตัดแค่ช็อต ช็อตที่บวกกันนัวเนียอะไรเงี้ยนะก็ตามนั้นอ่ะเออไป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  พูดมากกว่าแม่งกูเนี่ย
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
นะระวังด้วย
แตก
โทริโกะอยู่ข้างบนพี่ระวัง
เออเอาเอาเอาไหนไหนไหน
เออขึ้นชั้นสองก่อน
ขึ้นมาเล่นบนขึ้นมาเล่นบน แตกหนึ่ง
ฟิล์ม
ขึ้นมาเล่นบนสุดเล่นบนสุดเล่นบนสุด
กูได้ปืนสามร้อยสองกระบอก
ไอ้ยี่นี่ไม่ใส่เซ็ตกูยิงมันไม่แตกได้ไงวะ
แป๊กโอ้ไม่ใช่สาม
ตาย
สวยสวยสวย
ร้อยปืนปืนปืนใช้กันปืนใช้
ห้าสิบ
เฮ้ยเราไม่แตกเลยว่ะเหี้ยเราโหดเกิน
กัน หลังเข้าหลังเข้า
ตอนนี้ทำไมดีมอาร์พี่มันทำคลิปจังวะ
เดี๋ยวมาทำคลิป
ดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองอีกเฮ้ยฟัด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 
เออเอาตัวไอ้ไอ้แปดมีตัวสามร้อยเกินมากเมื่อกี้เวทเก็บลานัวเลยลานาวเลย
ได้ได้ปืนพี่ผมเก็บแต่ปืน
โอ้ยเลิน
เฮ้ยทำไมกลัวดีมอาร์พี่ปอนมันเล่นกูกูคมจังวะ
อ้าวแล้วมึง
บอก
แล้วมึงเอาโกฮังไปมึงไม่เล่นโกฮังละไอ้สัตว์
ไม่มันมันมันตอนนี้มันเป็นคลิปอยู่มันมันมันต้องเล่นดีมอาร์
เออ
อ๋อต้องได้ดีมา damage พันสอง
นี่มาเป็นคลิป เป็นคลิปไอ้สัส
ใช่
จริง
โอ้พี่มันขายแล้วมันขายไปแล้ว
ไอ้ไปหลุด
เอ้าอยู่ไหนอะ
เอ๊ะ อยู่ล่างอยู่ล่าง
เอา เฮ้ย
User joined your channel.
ไอ้ไปหลุดไอ้ไปหลุด
ไม่ไม่ไม่เก็บไม่เก็บพี่ชายไม่เก็บ เอาเฮ้ย นายจะเหยียบไปไหนนายหนังยางมัดไว้ก่อน
เอาไปไปไปยิงยิง
นายหนังยางมัดไว้ก่อน
โลโกโลเต็กเซโมโกเล่โอ้ยโอ้ยกูเลกกูเลก
ตายเอา แอคซะหน่อย ปอมมาแดง
นายหนังยางมัดไว้ก่อนสินาย
ขึ้นมาแดง
ไอ้ไอ้นี่ปืนแดงๆปืนอะไรอะ
ปอมมันขึ้นมาแดง
ก่อนระวังมันโดดมันระวังมันโดดกลับมาที่พี่นะ
ปอมมันขึ้นมาแดงไปแล้วปืนผมไม่มี damage
ผมไม่มี damage
ปอมมันขึ้นไปแล้วสองตัวพี่จะตายหนึ่งจะตายสองจะตายสองสองสองกับสองเอ็กมันจะแอค
เออสวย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 
เฮ้ยมันจะผักบุ้งลงเหลนพี่
หน้าหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ย
มันจะผักบุ้งลงเหลน
กูว่ามันเต็ดว่ะ
เอ็ดอยู่แล้วพวกยี่เนี่ย ตอนนี้ไปขึ้นไม่ได้พี่พี่ฟิวไม่อยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งดีมาตายหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้แป๊ะอย่ายิงไอ้แป๊ะ
ไปขึ้นไม่ได้ไปขึ้น
แป๊ะอย่ายิงแป๊ะ
อะไรมึง
ไม่ได้
ใครอะมันคือใครอะ
แป๊ะอย่ายิงบาสแป๊ะอย่ายิงบาสแป๊ะ
ใครอะ
แป๊ะอย่ายิงบาสแป๊ะอย่ายิงบาสแป๊ะ
ไอ้ไอ้นี่กบฏไอ้นี่กบฏยิงเลยยิงเลย
กบฏที่อะไรควาย
เอาเซนเล่มาเอาเซนเล่ขึ้นมา
ไม่โกเดินมาเดินเล่นเฉยๆอย่ายิงไง
เล่นกับพวกไอเติ้ลไม่ใช่หรอ
ไอ้ไก่ไปป้อตายโอ้โหพี่พี่ปอนโทริโกะข้างบนพี่ปอน
ไกเติ้ลไหนครับ ไอ้กูโดนกูโดนเฮ้ยกูโดน
ไหนอะ
โทริโกะอยู่ห้องนี้พี่อยู่อยู่ห้องอยู่ห้องห้าวาก็
อย่ายิงกูไอ้แป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่ายิง
ห้าที่มันโดดเข้าเซฟอ่ะ
แป๊ะอย่ายิงกูดิเฮ้ย
ปอนพี่ปอนอย่าไปไล่มันดิไอ้ตัวละครประมูลมานั่งเล่นวิ่งเก็บของปัญญาอ่อน
ไหนวะสอง
ไม่ไม่กูไม่ได้กูไม่ได้วิ่งเล่นเฉย
ไปเล่นกับพวกไอเติ้ลอ่ะอยู่พวกไอเติ้ลไม่ใช่หรอ
รอพี่ฟิวกูรอพี่ฟิว
ฮะ
อยู่กับพวกไอเติ้ลไม่ใช่หรอ
ฟิวตีมาเดี๋ยวเลขเลขห้าพี่เลขห้าเลขห้าเลขห้า
ไอเตอร์ไหน
ไอเติ้ลอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่นี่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 สองตัวมันอยู่นี่
อุ้ย
มันอยู่นี่สองตัว
กูโดนเหี้ยอะไรอะ
โทริโกโทริโกผมก็บอกอยู่
ไอแปะ ไอแปะแปะแปะมันอยู่ห้องข้างหลัง
รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นเบาๆก่อน
ไอแปะแปะแปะมันอยู่ห้องกับกูแปะ
เออเบาก่อน้
วู
ปอนมีโทริโกะ
ไปอยู่ห้องนี้
นี่ไงมันอยู่ห้องผมพี่
นะระวัง
รถแล่นรถแล่นรถแล่น
ฟิวพี่ฟิวมันอยู่ห้องนู้นพี่ฟิว
พี่พี่อยู่ห้องนี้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 
ฟิวมันอยู่ห้องนู้นพี่ฟิว
ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
ไงทางนี้ไง
พี่ห้องนี้หน้าผมหน้าผม
นี้ห้องนี้เนี่ยอย่ายิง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 
นี่นี่พี่มาดัก
ไอ้พี่
เฮ้ยโทริโกะโทริโกะ
ไอ้ผมเปิด
แรก ได้ตัว
พี่ได้ช่วยมันได้ช่วยมันได้
อันนั้นได้ตัว
ช่วยมันได้โอ้กูเอ้
โอ้
กูไม่ได้
ย
โอ้ไม่ได้เลยเลยเกินไปเปล่า
กูไม่ได้เก็บกู ไม่ได้เก็บครับกูไม่ได้เก็บครับ
กูได้กูได้ตัวมา
ไปกินไอ้เนี่ยพี่หน้าผม
ปอนทำไมมันโทริโกะมันตายไปจังอ่ะ
กูยิงปั๊มหัวมันอะ
ผมก็ทุกเม็ดเลย
เดี๋ยวแตกครับเดี๋ยวแตก
พี่ปอนมีคลิปป่ะน่ะ
มี
สามร้อยสี่สามร้อยสี่
เอาคลิปมาคลิปมาเดี๋ยวผมลงเหมือนเดิม
ยันซี่ยันซี่ยัน
ลงหาพ่อมึงก็คลิปกู
ไอ้ยันซี่ผมโดน
เออ พี่พี่คอยไปตัดลงแล้วพี่เวลาพี่โดนลิขสิทธิ์ก็ปล่อยพี่ไป
เฮ้ยผมโดนผมโดน
เฮ้ยข้างหลังใครน่ะ
ผมโดน
แม็กหมดดี
มึงอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นสอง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 
ทีมอาร์แม็กหมดโคตรไวพี่ใครก็ได้ปืนใหม่ผมจะซื้อแม็ก
กูอยู่กับมึง
พี่ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้พี่ปอนชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองหน้าผมสองตัว สามตัว
จะแตกแล้วจะแตกแล้วไล่ไปไล่ไป
แตกแตกแตกหนึ่ง
เอ้าทำไมพี่ฟิวได้ปืนโทริโกะ
ไอ้ชั้นสองพี่ชั้นสองสองตัว
เอ้าแล้วตอนนี้ขาดหัวดิ
แตกหนึ่ง
ให้รับไหมพี่ ก็ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนั่นไงมันเอ้าตาย
แตกหนึ่ง
มึงก็ยิงไปดิ
ไม่ได้เลยเลย ก็มันไอ้มันมาอยู่ดีมันมาเดินบังของยาอ่อนมาเอาแม่งดิเอาแม่งดิอยู่ดีมันมาเดินบังหัว
เฮียแตก
แล้วมึงจะมาเดินบังหัวทำไมเมื่อกี้กูเก็บหัวอยู่
เฮ้ย ก็ sorry ก็ sorry
ไอ้ท็อปนี่หว่านึกว่ายับไอ้สัส
โอ้พี่ฟิว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ฟิวเกือบเก็บได้หัวแล้วกูเห็นอยู่เลยเขากำลังถือปืนเสร็จดูหัวต่อเลย
ไปเก็บได้ปืนกูไปเก็บได้ปืน
เออหัวไม่สำคัญหรอกไอ้เหี้ย <laughs> เอาตัวพอแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงหัวหรอก
ก็นี่ไงมีตัวมีปืนตัว
ใครเขายิงกูวะ
ปอน ตัวอยู่กับพี่ปอน
กูยิงได้ด้วยไอ้สัตว์
พี่ปอนยิงได้ ตัวสามร้อยคือตัวสามร้อยอยู่กับพี่ไฟไม่ได้เก็บ
ตัวสามร้อยอยู่กับผมตัวสามร้อยอยู่กับผม
อุ้ยกูแตก
โอ้เกินไปเป้าหรือว่าไอ้แปะยิงแตก
ไปเว้ยไปเว้ย
ปอนไม่
ไหนไหนอยู่ไหนคนไหน
ไอ้ยกูเห็นแล้วดูดูหน้าโรงพยาบาลนี่หน้าตัวนี้ตัวใช่ป่าวะใช่ตัวนี้ป่าวะ
ตัวไหนตัวไหน
ไงเนี่ย
หน้าผมเนี่ยหน้าผมเนี่ยใช่ป่ะ
มาแล้วไปแล้วกูดู
นี่เนี่ยตัวนี้ วีไอ
กูสวดกูสวด
พีก็อตพี่ วี ไอ พี ก็อต วี ไอ พี ก็อต วี ไอ พีก็อต
สัตว์กูสวดกูสวด
โอ้ วี ไอ พี ก็อตพี่ต่อย วี ไอพี
ตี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 
ก็อต
ต่อยมันพี่
โอ้พี่ปอนต่อยไม่ตายดูจากสภาพแล้ว
มันต่อยไม่เข้าไอ้เหี้ย
โอ้พี่ปอนต่อยไม่เข้าสุดยอด
ตั้งโลบักวันนี้มึงตั้งโลบักวันนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พี่บอล
เออมึงตั้งโลให้กูดิมึงตั้งโลให้กูดิให้มันติดอ่ะ
ได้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 ติด ไอ้ไอ้ไอ้
อ่ะ
เฮ้ยจะปิด
มันมัน
แม่ติดพวกกันเองนี่ไงฮาเลยนะ
กู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตั้งให้มันติดสักคนดียังไงติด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 เลยให้มันติด
ไอ้เหี้ยมาใส่เขาไอ้เหี้ย
ติดติดติด
โอ้ย
โอ้พี่ปอนเมื่อกี้ติดแล้ว
ใจตัวไหนอ่ะ
เมื่อกี้ว่าสามร้อยติดแล้วนั่นน่ะ
ติดติดดีดีติดติดอ่ะ
ต่อยอย่างแรง
ปอนพี่ปอนจะติดพี่ปอน
ตัวไหนวะ
เนี่ยนะผมเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันพี่ปอนมันไม่ติดวะ ไอ้เหี้ยโคตรอึดอะ
นี่นี่
แตกตีอ่ะ
ปอนตัวโซนิโก
อย่างมันเลยอ่ะ
ไอ้ยิงไก่แตกอ่ะวิ่งเป็นจรวดทางเรียบเลย
เออแล้วพี่ปอนนี่
ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยหมาเย็ดแม่ตายตาย
หมายัดแม่
ตัวร้อยห้าสิบโกคูสีฟ้านั่นน่ะเอาดี
ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้ยหมาสีแม่มึง
ปอนต่อยร้อยห้าสิบไปนั่นน่ะ
แต่ไปลากหัวเลยแล้วกันไปลากหัวไอ้แตกนี่ไอ้โง่ควายกระบือเหี้ยแตกแตกแตก
ตาย ได้ ได้พี่
แตกแตกแตก
เอ๊ะทำไมก็ก็หมัดหมัดไซตามะ
เหี้ย แค่ง้างหมัดก็น่ากลัวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เองเองตัวอะไร
<laughs> แล้วพักมีโปรล็อกหัวมากูแตกสรุป
ไม่มีไม่มีเขาอุดไปแล้วเขาบอกอุดทุกอย่าง
ใช่หรอ
นี่ไงอุด
ตั้งโลบังพี่ปอนแม่งเลยเวลาแตกจะได้เซฟ
จริงนี่แตกโง่
นี่เป็นไงเจอพิฆาต
สามร้อยสามร้อยเอาดิเอาดิเอา
พี่ปอนพี่ปอนติดแล้วพี่ปอน
กูต่อยไม่ได้เอาต่อย
เออ โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเอ้ย
พี่ปอนเฮียเกินไปต่อยมันตายแล้วทำยังไงอะทีเนี้ย
ไม่รู้ว่า
ที่หมายเลยกูไม่ได้ของด้วย
ไม่ได้เหี้ยเลยเลย
พี่ปอน พี่ปอน
ไอ้มันเอามีดมามันเอามีดมาฟันกับพี่โทริโกะ
มีดเหี้ยอะไรอะ
มันมาฟันกับพี่มันมาฟันกับพี่
ปอนโทริโกะพี่ปอนโทริโกะ
มันร้อง มันร้องปะวะ
พี่ปอนแล้วมันไปต่อยมันตายจริงนี่นะ
เออต่อยไม่ตายจริงเลยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
กูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ตั้งกูไม่ได้ตั้งไอ้เหี้ยไอ้แป้โดนแบน
ทำไมอะเรื่องของกูกระจอก
อย่างเหี้ยเลย โอ
พี่ออมมันร้องพี่ออม
ไอพี่หลัง
้
พี่ปอนไอพี่ปอน
พี่หลังพี่หลังพี่หลังพี่
ปอนมันร้องพี่ปอน
มันนะมันละเหลี่ยมกับเราพี่ไอ้เคียพวกมันเยอะเคียบนหัวกูจึงเจ็บเลยพี่แก
ไอ้เหี้ยเขียวมึงยืนหาพ่อมึงอะตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
พี่ดูแม่งวิ่งมาดิมันวิ่งมาเป็น
วิ่งมาน่ากลัวกว่าพวกแม่งอีกไอ้เหี้ย
เออจะมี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 
ไอ้เขียวมึงอย่าบังกูดิไอ้เขียว
เว้ยถ้าแม่งมีในชีวิตจริงกระเป๋าตังค์กูหายแล้วล่ะ
มันวิ่งตามกูเป็นพาเลทเลย
<laughs>
เฮ้ยโห
เอาไอ้พีทไอ้พีทไอ้พีทแก๊งเขียว
มันจะมี อะ ไอ้พี่เป็นไอ้เหี้ยพี่เหลี่ยม
โอ้โหดูมันยิงกันดีๆดูมันยิง
ไอ้พีทมึงเป็นแก๊งเขียวทำไม
User was moved to your channel.
ไอ้พีทมึงอยู่มึงอยู่แก๊งเขียวเหรอ
พี่มึงเหลี่ยมเหรอ่ะ พี่มึงเหลี่ยมเหรอ
พีทเอาเซตมาช่วย
ไอ้มึง
เฮ้ย เออคือจะข้างขึ้นข้างขึ้นข้าง
ไอ้ตั้ม
แตกหนึ่งแตกหนึ่งกูแตก
แตกตรงนี้แตกไอ้เหี้ย
จะตายพี่โอพีจะตายโอ
พี่อยาก
พี่ไล่เลยไล่เลยไล่ไล่โอพีเลย
พีโดด
เหี้ย
ไล่โอพีไล่โอพีไล่โอพีเร็วกูยิงข้างบนให้กูค้ำข้างบนให้
อยู่ไหนมันอยู่ไหนโอพีอ่ะ
ไม่รู้อะ
โดดแล้ว
ไปโดดแล้วโอพีเข้าเต็มแล้วโอพีเข้าเต็มแล้วโอ้โหยิงโทริโกแตกเฉย
โทริโกะไม่ได้ไม่มีใครได้โทริโกะ
เอาจุดกดแตกเหรอ
ไก่ได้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 
เออโทรกูแตก
ไก่ได้โอเค
อู้
เออ
ได้ไก่ได้
ไอ้เหี้ยเขียวอีกเลย
หัวหัวพี่ฟิวเหมือนเดิมพี่ฟิวตายผมเหมือนเดิม โอ้โอ้โอ้
มันโดดมันโดดมันโดดคนนึง
ไป ไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิมนั่นแหละไปเจ๋วไปเจ๋ว
แตกหนึ่ง
มาวิ่งมาพี่ชายวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วิ่งไปวิ่งไปกูกูกดให้
วิ่งมาวิ่งมาพี่ปอนวิ่งมาพี่ปอนพี่ปอนผม
กดให้
พี่ปอนวิ่งมาเร็วๆพี่
ไอ้นี่อยู่ตั้งไว้อยู่ พี่ปอนวิ่งมาพี่ปอน
ไอ้เกือบตก
ไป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 
พี่ปอนวิ่งไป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 
กินมาสามร้อยเร็วๆ
วิ่งไป
กินละละเร็วๆมาสามร้อยก่อน
เอาดิเอาดิพร้อมยังพี่
ฮะ ตรงเนี้ยเหรอ
ไปทานละ
เนี่ยเหรอ
ฝั่งนู้น
ห้องไหน
จะตีเลยเนี่ยจะตีพวกผมเลยเนี่ย
เออ
ฝั่งฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมันจริง
เอายังอ่ะหนึ่งสองไป
โทนิโกข้างใน
โดดไปโดดโดด
โทนิโกแตกยันตี้ยันตี้
แตกแตก
ยันตี้
โบลี่ตาย
ยันตี้พี่ยันตี้ยันตี้
ยันสี่ยันสี่พี่ยันสี่
โทนิโกยันตี้โทนิโกยันตี้ผมจะแตกโทนิโกยันตี้
แตก
ผมแทงก็อยู่ผมแทงก็อยู่ผมจะแตก
เออกูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่
ผมจะแตกโอ้โห
กูไปกูไปกูไป
ชั้นสาม
สนาม
ชั้นสามชั้นสองชั้นสามอยู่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 โอ้ผมแตกเลย
แกงไก่มึงหลบไปดิ
มึงเสียอะไรอ่ะ
มันใส่หัวสามร้อยมันใส่หัวสามร้อย
ไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหแต่ว่าสำหรับไม่น่าเอาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ปอนมาเข้าหลังพี่ชั้นสอง
เออกูรออยู่
ไปสามร้อยหมดแล้ว
โอ้ยไก่
เออ บอดี้แตก
ห้าร้อยยืนลากเปล่าห้าร้อยยืนลากเปล่า
ดับเลยดับเลยบอลดับเลย
เอาไปเล่น
อยู่ไหนอะ
ให้มึงเล่น
โอ้ thank you thank you พี่ บอลมั่นใจได้เลยมั่นใจได้เลย
ให้มึงเล่น
กูกูกูเฮียกูว่าเบื่อไอ้เขียวไอ้เหี้ย
ว่าเสียแน่นอน
เหี้ยแม่
เอาพี่ปอนตายเหรอ
ไม่ตาย
ตอนนี้ผมเปิดให้ไม่ได้แล้วนะพี่ปอน ผมเปิดให้ไม่ได้แล้วพี่ฟิว
อืมทำไมอะ
ไอบอลมันให้โบลี่ผมไปเล่นแล้ว
พอพอกูพอละพอละ เฮ้ยข้างในมีโอพีระวัง สองตัวสองตัวไม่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 ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เราคนไม่มีเราคนไม่มี
ไอผมตามอยู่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 กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปใจเย็นพี่
เราคนไม่มี รอรอเราขึ้นบนสุดดีกว่าไอ้แปะมา
สอนแล้วผมสอนแล้วผมสอนแล้วผมสอนแล้ว สอนแล้วผมสอนแล้ว
มึงเก็บมึงเก็บบอดี้ได้ปืนอ่ะเมื่อกี้นะ
User in your channel timed out.
ไม่ไม่ ไอ้บอลลี่ขึ้นที่หนึ่งบอลลี่ขึ้นที่หนึ่งบอลลี่จะแตกไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมซิก
นี่นี่
ฟังฟังเดี๋ยวผมดักให้เดี๋ยวผมดักให้
เอาโรยข้างเลยนะ
ตาสองเหรอไอพี่มันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยมันขึ้น
โทนี่โกโทนี่โกจะแตกโทนี่โกจะแตกโทนี่โกหลังพี่
ไอ้กูกูตายอยู่
โอพีก่อนพี่เอาโอพีก่อนโอพีอยู่หน้าประตูหน้าหน้าต่าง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 โอพี
เอาโดดไปแล้ว
โอพีชั้นสอง
รอโดดเลย
ชั้นสองเอามันโดดแล้วโอพีอ่ะ
ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยผมโดนชั้นสอง
พ่อมึงเหรอ
กูยิงเขียวทุกเม็ดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอพี่ไอพี่ฟังฟังบันไดกลาง
โอพีมาพี่โอพีหลัง
บันไดกลางขึ้นพี่
โอ้แกงเขียวสุดยอด
เฮ้ยกูเจอโบลี่
ไอหนึ่ง ไอไอไอตาตาได้ได้ผมได้ผมได้ผมได้เก็บไปหน่อย
แตกแตก เก็บปืนไม่ได้ว่ะ
โอ้ผมก็ไม่ได้
แตกแตกโอพีแตก กูได้กูได้กูได้
เก็บที่แตกเก็บที่แตก โอ้ยผมไม่ได้ใครได้อะไรปะ
ไม่ได้ว่ะไอ้โทริโกะตะกี้เนี่ยไม่ได้ว่ะ
ได้เลย
โอ้ยเยอะ
ไก่ปล่อยโอ้พี่แก๊งเขียวเยอะพี่อย่าไปหวังเลยเลยตอนเนี้ย
ไม่เมื่อกี้กูได้โอพีมากูไปหนึ่งโอพีมา
เนี่ยผมไม่ได้เลยเลยยิงแตกสองแล้วเนี่ยกูไม่ได้เลยเลยเนี่ย
ปอนให้ผมไปเล่นเซนติกระจู เฮ้ผมเฮ้พี่ผมจะให้ผมกะเล่นไซอย่างเดียวเลยเหรอ
ยิงแตกสองแล้วไม่ได้เลยเลยนะ
เฮ้ย อย่า
ถามจริง
มึงยังไม่แตกเลยนะมึงควรขอบคุณกูนะเว้ยกูให้ของขลังมึงเลยนะเว้ย
อ๋อเออ
อย่าของขลังเลยนะเว้ยเฮียมึงไม่แตกเลยนะเว้ย
ขนาดนี้เลยเนี่ยกูไม่เคยแตกเลย
เออเชี่ยจริง
ยิงมา
แล้วมันไม่เอาแล้วเหรอ มันแตกมันแตกหมดตึกเลยอะ แม่งไม่เอาสามร้อยมาเล่นแล้วอะ
ไอ้นั่นนอนเจ็บ
Oh yeah, oh boy, this shit banging.
I'm not a regular human, like fuck all that talking.